เชื้อ BS นะครับมีประโยชน์ก็คือการทำลายเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียซึ่งเป็นสาเหตุของโรคพืชนะครับอย่างเช่นโรคเน่าในพริกโรครากเน่าโคนเน่าที่เกิดกับการปลูกผัก แล้วก็โรคกล้วยตายพาย วิธีการทำเติมน้ำตาลตามด้วยนมถั่วเหลืองนะครับเติมเชื้อ BS ลงไปเลย หลังจากที่เราหมักเป็นเวลา 5-7 วันแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย ขยายเชื้อ BS วิธีนี้ได้ผลแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมท็อปจากช่องแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับสำหรับในวันนี้ครับจะพามาดูวิธีการขยายเชื้อ BS ครับ เป็นเทคนิคจากทางอาจารย์นิติดวงวันทองสำหรับรายละเอียดและวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้น ไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการขยายเชื้อ BS นะครับ ตัวเชื้อ BS นะครับมีประโยชน์ก็คือการทำลายเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียซึ่งเป็นสาเหตุของโรคพืชนะครับอย่างเช่นโรคเน่าในพริก หรือที่เรียกกันว่าโรคกุ้งแห้งนะครับแล้วก็โรคแอนแทรคโนสที่เกิดกับผลไม้ในช่วงระยะที่ผลไม้สุกอย่างมะม่วงพุทราโรครากเน่าโคนเน่าที่เกิดกับการปลูกผักกินใบต่างๆแล้วก็โรคกล้วยตายพายอีกอย่างหนึ่งก็คือโรคดอกเน่าของลำไยหรือโรคอื่นๆนะครับที่เกิดจากเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียที่สะสมอยู่ในดินนะครับ อุปกรณ์ที่เราเตรียมมาก็คือมีเชื้อ BS นะครับก็จะมีอาหารที่จะเลี้ยงนะครับเป็นนมถั่วเหลืองกล่องใหญ่6กล่องแล้วก็มีไข่ตามด้วย น้ำตาลทรายแดงนะครับแล้วก็จะมีเชือกนะครับแล้วก็กระดาษหนังสือพิมพ์เพื่อที่จะใช้ปิดถังหมักแล้วก็จะเตรียมช้อนมาตวงตัวเชื้อ BS มีไม้คนแล้วก็ถังหมักนะครับถังหมักเนี่ยเราใส่น้ำเปล่ามานะครับ อัตราส่วนที่เราใช้ในวันนี้นะครับคืออัตราส่วนที่จะขยายเชื้อ BS เนี่ยเราใช้หัวเชื้อ BS เนี่ยเราจะใช้1ช้อนโต๊ะแล้วก็จะมีไข่ที่เป็นอาหาร2ฟองก็มีน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายแดงนี่ใช้1กิโลแล้วก็จะมีนมถั่วเหลืองนะครับนมถั่วเหลือง6กล่องก็ประมาณ 1.8 ลิตรแล้วก็มีน้ำเปล่าหรือน้ำสะอาดเนี่ย10 ลิตร วิธีการทำนะครับเริ่มจากการตอกไข่ ลงไปในถังหมักเลยจากนั้นเราก็เติมน้ำตาลทั้งหมดเลย1กิโลนะครับแล้วก็ตามด้วยนมถั่วเหลืองนะครับ หลังจากที่เราใส่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับส่วนที่เป็นอาหารของ BS เนี่ยต่อไปเราก็จะเติมเชื้อ BS ลงไปเลยเชื้อ BS เราจะใช้1ช้อนนะครับ ต่อจากนั้นเราก็ใช้ไม้คนให้น้ำตาลทรายแดงแล้วก็ไข่เนี่ยกระจายตัวนะครับรวมทั้งเชื้อ BS ด้วย ครับหลังจากที่เราคนทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ปิดนะครับตัวนี้เราจะไม่ใช้ฝาปิดเราจะใช้เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์เพราะว่ากระดาษเนี่ยจะมีรูพุนทำให้อากาศเนี่ยสามารถผ่านเข้าออกได้นะครับตัวนี้เราจะปิดไว้เพื่อกันพวกแมลงลงไปไข่เฉยๆเพราะว่าปกติแล้วการหมักเพื่อขยายเชื้อ BS เนี่ยเป็นการหมักที่ต้องการออกซิเจนนะครับถ้าเกิดมีปั๊มออกซิเจนด้วยนะครับอย่างปั๊มออกซิเจนในตู้ปลาเนี่ยเราสามารถที่จะเติมออกซิเจนให้กับ ถังหมักเราได้เรื่อยๆนะครับ ส่วนถ้าไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับก็แค่เรามาคนวันละครั้งหรือ2ครั้งก็พอครับเมื่อเอาหนังสือพิมพ์มาแล้วปิดแล้วนะครับเราก็จะรัดด้วยเชือกเลย ตัวนี้เราจะรัดให้แน่นนะครับ เพื่อกันการลงไปไข่ของพวกแมลง ต่างๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นกระบวนการของการหมักเพื่อที่จะขยายเชื้อ BS คือเราจะเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ แล้วก็มาเปิดกระดาษออกคนนะครับ เช้าเย็นถ้าเป็นไปได้นะครับ หรือว่าถ้ามีปั๊มออกซิเจนเราก็จะเปิดปั๊มไว้ตลอดอายุการหมัก เพราะว่าในการที่จะได้รับออกซิเจนมากๆเนี่ย BS เนี่ยจะสามารถขยายตัวได้เร็วขึ้น สามารถนำไปใช้งานได้เร็วขึ้นนะครับ หรือถ้าเกิดไม่มีเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ เราก็แค่มาเปิดคนเช้าเย็นก็พอ ตัวนี้ใช้ระยะเวลาในการหมัก 5-7 วัน ก็สามารถนำไปใช้งานได้ครับ ปกติแล้วเชื้อ BS นะครับประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งานเนี่ยจะอยู่หลังจากที่เราหมักไปไม่เกิน 1 เดือนแต่เราสามารถที่จะเก็บตัวเชื้อ BS ที่เราขยายแล้วเนี่ยไว้ทำเป็นหัวเชื้อเพื่อขยายต่อไป เราจะเก็บได้เป็นเวลาไม่เกิน 6 เดือนนะครับ เราต้องขยายก่อนขยายต่อไปเรื่อยๆ เพื่อที่เราจะไม่ต้องไปเสีย เงินเสียอะไรซื้อใหม่นะครับ วิธีการนำไปใช้งานนะครับ หลังจากที่เราหมักเป็นเวลา 5-7 วันแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย โดยลักษณะการนำไปใช้งานเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะนะครับ ก็คือ 1. การผสมน้ำฉีดพ่นนะครับ เหมาะสำหรับไม้ผลนะครับที่เป็นโรคแอนแทรคโนสโรคเน่าในพริกนะครับโรคดอกเน่าของลำไย ส่วนอีกลักษณะหนึ่งก็คือการใช้ผสมน้ำรดนะครับ ก็คือเป็นโรคเป็นรากเน่าโคนเน่านะครับโรคกล้วยตายพาย หรือลักษณะของการเตรียมแปลงปลูก เพื่อที่จะใช้กำจัดเชื้อโรคในดิน ซึ่งทั้งสองกรณีนี้เนี่ย เราสามารถที่จะใช้ในอัตราส่วนที่เท่ากัน คือเชื้อ BS 1 ลิตร ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ตัวเชื้อ BS นะครับเราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้ทุกช่วงนะครับ ก็คืออย่างเราไปเห็นลักษณะของการเกิดโรคของพืชนะครับ ถ้าเกิดเห็นแล้วเราก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับ อย่าปล่อยให้โรคเยอะขึ้น เพราะว่าจะสร้างความเสียหายให้กับพืชของเรา คือเราสามารถที่จะใช้ อย่างน้อยก็เดือนละครั้ง หรือถ้าเกิดโรคเราก็ใช้ทันทีนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับ โดยเฉพาะท่านที่ปลูกพริกนะครับ และเจอปัญหาเรื่องพริกเน่าโรคกุ้งแห้งในพริกนะครับ สาเหตุมาจากเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเราไม่สามารถที่จะใช้ สารตัวอื่นควบคุมได้ ท่านก็ลอง ศึกษาวิธีการขยายเชื้อ BS แล้วก็นำไปใช้งาน ตัวนี้เห็นผลค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ สำหรับท่านที่เจอปัญหาโรคที่เกิดจากเชื้ออื่นนะครับ อย่างพวกกล้วยตายพายหรืออะไรเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้ คือตัวนี้ค่อนข้างที่จะควบคุม ได้หลายโรคแล้วก็มีความปลอดภัยสูง เป็นสารชีวภัณฑ์อีกตัวหนึ่งวิธีการขยายเชื้อ BS วิธีนี้เป็นวิธีที่ได้ผลแน่นอนครับ